จัดส่งเครื่องตัดอ้อยกับเครื่องสางใบอ้อยของช้างแทรกเตอร์กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเรามีจัดส่งเครื่องตัดอ้อยรุ่น ที เก้าร้อย พร้อมกับเครื่องสางใบอ้อย สี่สี่พัดให้กับลูกค้าที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เรามีบริการพร้อมจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ และยังมีทีมช่างมากประสบการณ์ในการทำงานหรือติดตั้งสอนการใช้งานให้กับลูกค้า ต้องขอขอบคุณลูกค้าจังหวัดกาญจนบุรีที่เลือกใช้สินค้าเครื่องตัดอ้อยและเครื่องสางใบอ้อยของช้างแทรกเตอร์ค่ะ ใกล้ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวอ้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้เครื่องตัดอ้อยหรือเครื่องสางใบอ้อยหรืออุปกรณ์ทางการเกษตรอื่นๆของช้างแทรกเตอร์นะคะ สามารถติดต่อสอบถามน้องแอนโทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ห้า ศูนย์ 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 สาม สอง หรือเข้ามาชมสินค้าได้ที่บริษัทช้างแทรกเตอร์ จังหวัดสุพรรณบุรีได้เลยนะคะ